สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กและทีมงานบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เล็กแต่งชุดนักเรียนมา ก็คงเพื่อนๆลูกค้าทุกคนคงทราบว่าเรามาอยู่กันที่โรงเรียน ตอนนี้เล็กมาอยู่ที่โรงเรียนสรรพวุธวิทยาบางนากรุงเทพมหานครของเรานี่เอง ภายในไซต์งานโรงเรียนสรรพวุธวิทยาแห่งนี้นะคะ ทีมงานของเรากำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ภายในโรงเรียนแห่งนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในโรงเรียนกันดีกว่าว่าทีมงานของเราทำงานไปถึงไหนแล้ว ตามเล็กมาเลยค่ะ ภายในไซต์งานที่โรงเรียนสรรพวุธวิทยาแห่งนี้นะคะ บริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราได้มาดำเนินการก่อสร้าง อาคารไร้โครงสร้างคลุมลานกีฬาอเนกประสงค์ที่โรงเรียนแห่งนี้ โดยทีมงาน ของเราได้ทำการก่อสร้างในส่วนของงานตอหม้อฐานราก งานเสา โครงสร้างและคานทั้งซ้ายและขวา และในส่วนของงานรางระบายน้ำฝนแล้วเสร็จ ไปเรียบร้อยแล้ว จะเหลือในส่วนของงานติดตั้งหลังคาด้านหลังนี้ ซึ่งทีมงานของเรากำลังดำเนินงานของในส่วนของงานติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้าง ซึ่งตอนนี้นะคะดำเนินการติดตั้งหลังคาไปแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในใกล้ๆกันเลยค่ะ อาคารอเนกประสงค์ที่โรงเรียนสรรพวุธวิทยาแห่งนี้นะคะ อาคารกว้าง ขนาดกว้าง สามสิบสาม เมตร ยาว สี่สิบ เมตร แล้วก็เสาสูง หก เมตรนะคะ ในส่วนของด้านเสาที่ทีมงานของเรากำลังทำงานอยู่นี้นะคะ เป็นในส่วนของงานติดตั้งงานระบบไฟฟ้าที่โรงเรียนสรรพวุธวิทยาแห่งนี้นะคะ เป็นงานระบบไฟฟ้าสปอตไลท์หัวเสา โดยเราใช้รางไฟ ติดไปแนบกับลอนหลังคา ซึ่งเราไม่ได้ทำการเจาะลอนหลังคาเลย หมดปัญหาเรื่องน้ำรั่วแน่นอนค่ะ งานตอนนี้ในส่วนของงานไฟฟ้าและงานติดตั้งหลังคานะคะ ก็จะแล้วเสร็จ งานติดตั้งหลังคาแล้วเสร็จเนี่ยก็จะเหลือในส่วนของงานพื้นสนามกีฬา ซึ่งจะเข้ามาดำเนินการหลังจากที่ทีมงานติดตั้งหลังคาของเราติดตั้งแล้วเสร็จ ไซต์งานที่โรงเรียนสรรพวุธวิทยาแห่งนี้นะคะ อาคารขนาดกว้าง สามสิบสาม เมตร ยาว สี่สิบ เมตรเนี่ย ทีมงานติดตั้งหลังคาเราใช้เวลาในการดำเนินการติดตั้งหลังคาแค่เพียง สาม วัน ซึ่งจะแล้วเสร็จในวันนี้นะคะ ลูกค้าหรือผู้ชมท่านใดสนใจรับชมผลงาน ก็เรียนเชิญได้ที่โรงเรียนสรรพวุธวิทยาบางนากรุงเทพมหานคร แต่นี่เป็นโรงเรียนนะคะอาจจะเข้าไม่ได้ หรือลูกค้าสะดวกเข้าไปชมผลงานของเราเช่นเคยนะคะ ได้ที่เพจ Facebook หลังคาไร้โครงสร้าง by สยามเทคยูไนเต็ดหรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามเทคยูไนเต็ด ดอท คอม นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินของเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ เล็กและทีมงานด้านหลังนะคะ ที่กำลังยกหลังคาอยู่นี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในไซต์งานถัดไปว่าเล็กและทีมงานของเราจะไปดำเนินงานดีๆ มีผลงานกันที่ไหนอีกบ้างวันนี้ สวัสดีค่ะ